วันนี้เรากลับมากับรายการ MBTI เพื่อนกันตลอดไป และ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะทำอะไรต่อไป ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับ ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Type ที่เราจะมาพูดถึงคือ ESFJ หรือผู้อุปถัมภ์ ESFJ เกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นโดยเฉพาะ เขาเป็นคนใส่ใจกับคนใกล้ตัวมาก ชอบช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ทุกคน มุ่งมั่นขยันทุกเรื่องใฝ่รู้ มีพลังแห่งความสดใสตลอดเวลา แหม คนดีอย่างนี้นี่ ใครกันน่าจะมาเป็นเพื่อนของเขาได้ โอเค ก่อนอื่น มีคนที่ติดตามผมอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กด กดได้เลยนะครับ มันฟรีไม่เสียตังอะไรเลย ส่วนใครที่ไม่รู้ว่า MBTI คืออะไร ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มาเริ่มกัน
Type ที่หนึ่ง I S F P
ISFP เป็นสาย artist ของจริง This you know มีสิ่งที่ชอบเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และรู้ว่าตัวเองไม่ชอบอะไร เขาจะมีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ไม่ดูถูกความคิดของคนอื่น ถ้าเป็นแฟนเขาเป็นคนที่โรแมนติก มีศิลปะกับการใช้ชีวิตคู่ รวมถึง เอ่อ
Type ที่สอง E N F P
ENFP เป็นคนช่างสงสัย มีความคิดสร้างสรรค์ชอบจินตนาการ หลากหลายทั้งการกระทำและความคิด เขาเป็นมิตรเข้าถึงง่าย ร่าเริงแจ่มใส แต่ลึกๆก็มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน ถ้าเป็น อี เอ็น เอฟ พี ที่โตแล้วเขาก็จะมีความรับผิดชอบอยู่ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็น อี เอ็น เอฟ พี ที่ไม่โตเท่าไหร่ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง สมมุติว่าเขาคิดไอเดียโปรเจกต์เสร็จแล้ว มันแจ่มมาก เจ๋งมาก พอถึงขั้นตอนที่ต้องปฏิบัติที่ต้องวางแผนลงรายละเอียด เขาอาจจะทิ้งงานให้คุณ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาของเขา ความรับผิดชอบไม่ใช่จุดที่แข็งแกร่งที่สุดของทุกคน
Type ที่สาม I S F J
ถ้าพูดคร่าวๆเลย ISFJ ก็คล้ายๆกับ ESFJ นั่นแหละครับ ขยันเชื่อถือได้ เป็นมิตร ทำเพื่อส่วนรวม ที่ต่างกันคือ ISFJ จะออกแนวน้ำนิ่งไหลลึกมากกว่า และค่อนข้างยึดติดกับประสบการณ์ของตัวเอง กลัวความเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันเกิน ส่วน ESFJ ยืดหยุ่นและสดใสกว่าครับ
และ Type ที่สี่ E N F J
ENFJ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะครับ เหมือน ESFJ เลย เขาเหมือนเป็นฮีโร่ของคนหลายๆคน เขามองเห็นความฝันของเพื่อนพ้อง ลูกน้อง ลูกศิษย์ และอยากผลักดันให้พวกเขาได้ดีที่สุด เสียสละความสุขส่วนตนให้ส่วนรวม และอยากให้คนอื่นเป็นแบบนั้นด้วย เป็นคนที่นานๆทีจะได้เห็นในชีวิตนี้ครับ <sighs> การผจญภัยครั้งนี้เราก็มาไกลเหมือนกันนะครับ ผมเริ่มทำรายการนี้มา สาม เดือน ตอนนี้ก็ได้จบบริบูรณ์เรียบร้อย จริงๆตอนแรกช่องนี้ทำเกี่ยวกับเกมนะครับ แต่ถ้าคุณกลับไปดูวิว คุณจะรู้ว่ามันประสบความสำเร็จมากๆเลย ประชด อนาคตจะมีรายการอะไรใหม่มาก็ฝากติดตามด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ซับ และระฆังครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ